ไงคะพี่หมอปริม ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับจากปากเซเหรอคะ รอยยิ้มพรายหวานส่งให้คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าอย่างละมุนยิ่ง <laughs> ค่ะน้องปี พี่ไปกับน้องจันนะคะ และคิดว่าน้องปีก็คงจะรู้ๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะพี่หมอ จันมาเล่าให้ปีฟังแล้ว และดูเจ้าหล่อนตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่พี่หมอกลับไปเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ ปีดีใจด้วยนะคะ ที่พี่หมอมีคนของหัวใจแล้ว รอยยิ้มน้อยๆผุดขึ้นบนใบหน้างามอย่างจริงใจ ในความรู้สึกที่ได้เอื้อนเอ่ย ค่ะขอบคุณค่ะน้องปี พี่ก็รู้สึกดีที่ตัดสินใจเปิดใจและให้โอกาสตัวเองรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะปลายเสียงแผ่วลงนิดๆเมื่อถูกสะกิดความในใจนั้น ค่ะพี่หมอปริม ปีดีใจด้วยนะคะ ที่คนคนนั้นที่พี่หมอปริมเลือกคือจันฉายนะคะ จากที่ปีรู้จักกับจันฉายมา จันรักพี่หมอมากมายเหลือเกินค่ะ ปีล่ะดีใจกับเพื่อนมากเลยนะคะที่สมหวังในรักครั้งนี้ เห็นว่าแอบรักพี่หมอมานานแล้วนะคะ ปีก็เป็นห่วงว่าจะผิดหวังเอาได้ แต่พอฟังเรื่องราวพี่หมอกับจันแล้ว ปีเบาใจมากเลยค่ะ จบประโยคแก้วกาแฟอยู่ตรงหน้าก็ถูกยกขึ้นจะรดริมฝีปากบาง รสชาติขมระมุนที่ปลายลิ้นทำให้สุขใจยิ่งนัก ก็พี่หมอรู้ดีนี่คะ ว่าการที่เราแอบรักใครนั้น มันมีความสุขมากแค่ไหน แต่พอเขาคนนั้น รู้ว่าเราแอบรักแอบชอบแล้ว กลับกลายว่าเราถูกปฏิเสธ มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บมากๆเลยนะคะ น้องปี ถึงแม้นจะไม่อยากให้เกิดความรู้สึกนั้นกับใคร แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะน้องปีว่า มันก็เจ็บเอาการ แต่พี่ก็ขอบคุณน้องจันจริงๆนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้หัวใจของพี่ ได้ฟื้นคืนชีพ ดุจคล้ายมีน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ หมอสาว พูดระบายความรู้สึกออกไปอย่างไม่คิดจะกักความรู้สึกเอาไว้ พร้อมกันนั้นเธอก็สูดเอาอากาศรอบกายเข้าปอดยาวเหยียด เพื่อขับไล่ความหม่นเศร้า ให้ออกมาด้านนอก หมอสาว ค้นพบด้วยหัวใจของตัวเองแล้วว่าหากทุกอย่างดำเนินไปในเส้นทางของเหตุผลที่เหมาะควร ในสักวันหนึ่งเสียงเรียกภายในซึ่งเรียกว่าความรู้สึก จะให้เหตุผลที่เหมาะควร สำหรับตัวของมันเอง เพราะการลงทุนด้วยความหวังคือการมัดจำด้วยความเจ็บปวดอยู่แล้ว และเธอก็รับรู้ได้ดีว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน พี่หมอปริมจ๋า ปียังไม่ได้ขอโทษพี่หมออย่างเป็นทางการเลยค่ะ ที่ตอบปฏิเสธความรู้สึกดีๆของพี่หมอ มาวันนี้ปีขอโทษพี่หมอปริมนะคะ ทั้งๆที่พี่หมอมีความเมตตาและเป็นพี่ที่ดีมากๆกับปีเสมอมา4 ปีที่ผ่านมาปีขอโทษขอโทษขอโทษนะคะพี่หมอ ดวงตาคู่งามเศร้าหม่นลงแทบทันที ความรู้สึกถาโถมขึ้นมาบีบครั้นหัวใจดวงน้อยให้ปวดเหน็บ ด้วยรู้สึกถึงความเจ็บปวดในความรู้สึกนั้นของอีกคน <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องปี คนเรานะ ถ้าเราไม่เคยรับรู้ถึงรสชาติของความทุกข์แล้ว เราก็ไม่อาจสัมผัสได้หรอกค่ะว่า ปัจจุบันเรามีความสุขมากแค่ไหน และทุกวันนี้พี่หมอก็มีความสุขมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ทำหรือแม้แต่เรื่องของหัวใจ พี่ยอมรับว่าพี่เจ็บมาก ที่ได้รับการปฏิเสธความสัมพันธ์จากน้องปี แต่น้องจันก็เข้ามาเติมเต็มและทำให้ชีวิตของพี่มีมิติมากขึ้น มากมายเหลือเกินนะคะ รอยยิ้มพรายหวานระบายอยู่เต็มดวงหน้างาม ยังไงซะพี่หมอก็ขอขอบคุณน้องปีมากนะคะ ที่ชัดเจนในความรู้สึกนั้นไม่ลังเลที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ของพี่ เพื่อให้พี่ได้ทำใจและสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่หมอก็ขอบคุณน้องจันด้วยนะคะ ที่ทำให้พี่ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หมอสาวรับรู้ว่า เวลาคนเราได้ตกหลุมรักใครสักคน เธอรู้ว่าเธอแอบมีความกลัวซ่อนอยู่เสมอ หนึ่งเลยก็คือ กลัวว่าตัวเองจะเสียใจ จนเธอต้องตัดสินใจ รักในกรอบที่เธอสร้างไว้ จึงทำให้ความรักที่ฟูมฟักในหัวใจ ไม่ได้รับการเหลียวแลเลย แม้แต่จากใจเธอเอง แต่ครั้งนี้ขณะนี้ หมอสาว เธอลองเปิดใจ ปล่อยให้ตัวเองได้รับ ได้รักใครสักคน แบบที่ไม่มีข้อแม้เลย แม้นแต่ข้อเดียวดูบ้าง อย่างน้อย เธอจะได้รู้ว่ามันจะรักได้มากแค่ไหน รักได้ไกลแค่ไหน เพราะส่วนลึกของหัวใจ เธอเชื่อเสมอว่า วันหนึ่ง เธอจะเจอกับคนที่ทำให้เธอลืม ความเจ็บปวด ความช้ำจากความรัก ครั้งเก่าได้จนหมดสิ้นลง ถึงแม้นจะเป็นแค่ รักเขาครั้งเดียวก็ตาม <laughs> พี่หมอ อย่าบอกนะคะว่า พี่หมอกับจันฉายรักกันนะคะ ดวงตาคู่งามเบิกโพลงขึ้นมาแทบจะทันที เมื่อได้ยินประโยคบอกรักเพื่อนรักจากปากของหมอสาว และรู้สึกสุขในอกยิ่งนัก ที่เพื่อนรักไม่ได้นกอย่างที่เจ้าตัวชอบพูดให้เธอฟังเลย ก็ไม่รู้หรอกนะ ปี เราอาจจะนกเอาก็ได้ พี่หมอปริมอยู่สูงเหลือเกิน ส่วนจันก็แค่คนธรรมดา การศึกษาก็ไม่สูง ความสวยยิ่งแล้วใหญ่ สวยสู้ใครหลายคนเขาก็ไม่ได้ ถ้าให้เราตัดสินใจจีบพี่หมอปริม ก็คงจะไม่พ้นคำว่านกหรอกนะเพื่อนรัก นั่นคือประโยคที่เธอได้ยินอยู่บ่อยครั้ง จากเพื่อนรักแทบจะทุกครั้งเมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เพื่อนของเธอได้ตกหลุมรักมานานแรมปี <laughs> น้องปีจ๋า พี่หมอทนความน่ารักของน้องจันไม่ได้นะคะ ยิ่งพอได้ใกล้ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ที่ปากเซ1อาทิตย์ด้วยแล้ว พี่ก็รู้ว่า หลงเสน่ห์สาวปากเซ เข้าอย่างจังแล้วล่ะค่ะ ความน่ารักใส่ใจของน้องจันที่มีให้พี่เสมอ น้องจันทำให้ชีวิตพี่ กลายเป็นคนสำคัญขึ้นมามากในความรู้สึกนะคะ พี่รู้สึกว่าชีวิตของพี่จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับคำคำนั้นได้อีกแล้ว เมื่อพี่มีน้องจันเข้ามาเติมเต็มในชีวิต ความสดใส ช่างพูด ช่างเอาใจ และใส่ใจพี่มากขนาดนั้น เป็นใครก็คงจะอดใจอ่อนไม่ได้แล้วค่ะ ยิ่งครอบครัวของน้องจันด้วยแล้ว เปิดรับ และไม่รังเกียจพี่เลย ว่าชื่นชอบผู้หญิงด้วยกัน ให้เกียรติและดูแลพี่หมอดุจสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้1อาทิตย์ที่พี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ความรู้สึกของพี่เหมือนพี่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกลับมาอีกครั้ง ทั้งๆที่ความรู้สึกนั้น ห่างหายจากพี่ไปนานหลายปีแล้วนะคะ น้องปี เสียงใสหวานเศร้าหม่นลงนิดๆ เมื่อพูดถึงสถานะครอบครัวที่ไม่เป็นไปอย่างสมบูรณ์เฉกเช่นหลายๆครอบครัวที่เขามีกัน พี่หมอจ๋า ปีขอแสดงความยินดีกับพี่หมออีกครั้งนะคะ สบตากับดวงตาคู่สวยของคู่สนทนาด้วยความหมายลึกซึ้ง ปีดีใจกับพี่หมอจริงๆค่ะ พี่หมอมีอะไรอยากให้ปีช่วยก็บอกนะคะ ปีเต็มใจมากค่ะ แต่ก็ต้องรีบบอกหน่อยนะคะ เพราะอีกไม่กี่เดือน ปีต้องพาคุณวันเธอ เดินทางไปเข้ารับการผ่าตัด แก้ไขกระดูกขา ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่ประเทศอังกฤษนะคะ เห็นว่าคุณหญิงท่าน จองโรงพยาบาลไว้ให้แล้วนะคะ ไปครั้งนี้ คงจะนานเอาโข กว่าคุณวันเธอจะกลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง ดวงตาคู่งามพิงพรายระยับไหว เมื่อคิดถึงดวงหน้างามของใครอีกคนที่อยู่ในหัวใจของเธอเสมอ เนี่ยก็เห็นบ่นเราๆอยู่ว่าไม่อยากไปห่วงคุณหญิงท่าน เห็นท่านทำงานหนักแทบทุกวัน คุณวันเธออยากจะแบ่งเบาภาระของท่านบ้าง และเห็นว่ามีโครงการจะไปเปิดขยายโรงพยาบาลแห่งใหม่ ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ คุณวันเธอยิ่งเป็นห่วงคุณหญิงท่านมาก เพราะท่านอายุเยอะมากแล้ว เดินทางไกลบ่อยๆ อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันนิดๆ เมื่อคิดถึงความห่วงใยของคู่ชีวิตที่มีต่อพฤติกรรมของประมุขเจ้าของบ้าน น้องปี ประเทศไหนบ้างล่ะคะ มีที่ประเทศลาวเพื่อนบ้านของเราไหม คิ้วโก่งสวยยกขึ้นขมวดจนเป็นปม ถ้ามีพี่หมอสนใจอยู่นะ ฮะ พี่หมอจริงเหรอคะ สนใจจริงๆเหรอคะ เห็นคุณวันเธอบอกว่า แพลนของปีนี้ จะไปเปิดสาขาที่ประเทศลาวอยู่พอดีค่ะ แต่ยังเลือกอยู่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็เท่านั้น เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าคุณหญิงท่านเลือกเปิดสาขาใหม่ที่ปากเซ เดี๋ยวพี่หมอไปดูแลให้ อาจจะย้ายไปประจำอยู่ที่นั่นเลย ยังไงซะ พี่ก็ตกหลุมรักเมืองปากเซแล้ว คิดว่าถ้าเป็นไปอย่างที่พี่คิดไว้ พี่ก็อยากใช้ชีวิตที่เหลือที่เมืองนั้นนะคะ หัวใจดวงน้อยอุ่นซ่านขึ้นมานิดๆ เมื่อวิถีชีวิตจะได้เข้าสู่โหมด ของการสร้างครอบครัวให้อย่างมั่นคง ไวกว่าความคิด ดวงหน้างามของใครอีกคน ก็ผุดผลายขึ้นมาในห้วงของคำหนึ่งอย่างอัตโนมัติ และหมอสาวก็ได้เรียนรู้แล้วว่า ความสวยงามของความรักสำหรับเธอแล้ว เธอก็แค่ต้องการช่วงเวลาที่เธออยากได้ความรัก ความมั่นใจ ว่า เธอจะไม่สูญเสียคนคนนั้นไปอีกเป็นแน่ คุณวันจ๋าขอบคุณมากนะคะ ที่คุณวันเลือกเมืองปากเซ เป็นเมืองที่เราไปเปิดโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่นะคะ เสียงใสหวานออดอ้อนกระซิบข้างๆหูคนที่เพิ่งเคลื่อนตัวขึ้นมานอนเสมอ หลังจากทั้งสองผ่านกิจกรรมสานสัมพันธ์รัก เพิ่งจบลงจากฝั่งฝัน ที่เธอทั้งสองได้ร่วมกันแตะขอบสายรุ้ง ที่สุดแสนจะหฤหันไปพร้อมๆกัน ก็คุณปีอ้อนเก่งออกอย่างนี้ไงคะ ใครจะไปปฏิเสธคุณไหวล่ะ ดูสิคุณน่ะใช้น้ำเสียงออดอ้อนอย่างนั้น เดี๋ยวคืนนี้ ก็ไม่ได้นอนอีกหรอกค่ะ นิ้วเรียวยกขึ้นบีบจมูกเล็กเรียวรั้น โยกเบาๆไปมาอย่างหวังหยอกเอิน อย่าขยันน่ารักอย่างนี้นักสิคะ แค่นี้วันก็รักคุณหลงคุณจนหัวปักหัวปั๊มแล้วค่ะ เสียงใสหวานออดอ้อนคนในอ้อมกอดออกไปอย่างเปิดเผย <laughs> ก็ใช่นะสิคะ ที่คุณวันเข้าใจไม่ผิดหรอกค่ะ ปีจะพยายามอ้อนผูกรัดคุณไว้ด้วยหัวใจ ด้วยความน่ารักของปีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ปากบางคลี่ยิ้มหวานเจี๊ยบส่งให้อีกคนอย่างหวังสื่อความหมาย <laughs> ดูสิคะ เหงื่อคุณปีเต็มหน้าเลย เดี๋ยววันช่วยซับให้นะคะ แต่วันคิดว่า คนน่ารักอย่างคุณปีต้องถูกซับเหงื่อด้วยปากค่ะ มณีวันไม่พูดพร่ำว่าอะไรต่อ แต่ยื่นดวงหน้างามเข้าไปใกล้ จูบซับเหงื่อเม็ดเล็กๆออกจากดวงหน้างาม ด้วยปากอุ่นของเธออย่างที่พูดไว้จริงๆ ปีใหม่สะบัดหน้าหลบไปมา ในตอนแรก เธอหันหน้าไปทางซ้ายแก้มซ้ายก็ถูกปากอุ่น ลุกลานอย่างถนัดถนีแต่ครั้นหันแก้มไปทางขวา แก้มขวาก็ถูกลุกลานด้วยกริยาที่ไม่แพ้กันสุดท้ายหน้าผากมนก็ถูกจูบซับขับไล่เม็ดเหงื่อเล็กๆที่ผุดขึ้นตามไรผมให้ออก จนหมดจดไม่แพ้ สองพวงแก้มงามเลย คุณวันน่ะ หลายรอบแล้วนะคะ ตั้งแต่ร่างกายของคุณวันฟื้นตัวดีจากการผ่าตัดทั้งหน้าท้อง ให้เป็นปกติมานี่ คุณวันชักจะหื่นเอาใหญ่แล้วนะคะ พักบ้างเถอะนะคะ ปีไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็เอามือขึ้นมาได้แล้ว ตรงนั้นน่ะบวมมากแล้วนะคะ และปีก็เสียวมากด้วย โอ๊ย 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 คุณวัน มือบางพยายามตะครุบมืออุ่น ที่เลื่อนลงไปสัมผัสจุดยุทธศาสตร์ที่กลางลำตัวของเธออย่างคนเอาแต่ใจ โดยที่ไม่ลังรอรับคำอนุญาตจากเธอก่อน ยังผลให้ดวงตาคู่งาม งองำราวกับตะขอเกี่ยวเบ็ดก็ไม่ปาน ปากบางเม้มเข้าหากันจนเป็นเส้นตรง ด้วยรู้สึกขุ่นในหัวอกขึ้นมานิดๆในพฤติกรรมเอาแต่ใจของคนตรงหน้า ก็ ตรงนี้ของคุณปีละมุนมือมากนี่คะวันชอบ ไม่ว่าจะสัมผัสด้วยปากหรือมือ วันก็ชอบมากๆเลยอะค่ะ หนาหนาหนาคุณปีนะ วันขอกินคุณอีกรอบนะคะ ถ้าคุณไม่ให้วัน วันจะไม่ไปอังกฤษ เข้ารับการผ่าตัด ที่คุณกับคุณย่าวางแผนไว้นะคะ ขู่คนในอ้อมกอดออกไป ด้วยน้ำเสียงขุ่นเขียวเข้ม มณีวันรู้สึกขัดอยู่ในอกขึ้นมานิดๆที่ถูกปฏิเสธในความต้องการนั้น คุณวัน ไม่ต้องมาขู่เลยค่ะ ยังไงคุณก็ต้องไปอยู่แล้ว ห้ามเลยนะคะ ห้ามบิดพลิ้ว ก็คุณสัญญากับปีแล้ว ว่าจะเข้ารับการรักษาอย่างเป็นจิตจลักษณะเสียทีละค่ะ ในเรื่องของกระดูก ถ้าคุณวันไม่ไป ปีจะไม่มีลูกให้คุณวันนะคะ แพลนที่จะมีลูกปีหน้า คงต้องงดพับเก็บเอาไว้ก่อน ใบหน้างาม งองำ ราวกับสมอเรือถ่วงเรือ ส่งให้อีกครั้ง เมื่อคิดถึงคำขู่ของอีกคน จะไม่เข้ารับการผ่าตัดกระดูกที่เธอคาดหวังไว้ เพราะปีใหม่รู้ดีว่า ร่างกายที่เป็นปกติหลานสาว ของประมุขเจ้าของบ้าน เป็นสิ่งที่คุณหญิงท่านมาดหมาย และอยากให้กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด โดยที่มีเธอเป็นพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นสิ่งที่ท่านมั่นใจและเชื่อใจว่า เธอจะคอยดูแลหลานสาวคนเดียวของท่านให้เป็นปกติได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร่างกายและจิตใจ อีกทั้งปีใหม่ก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำให้คุณหญิงท่านผิดหวังในความสามารถ ของพยาบาลอย่างเธอ ปีใหม่รู้ดีว่าถึงแม้นการดูแลผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเรื้อรัง เป็นสิ่งที่ยุ่งยากเอาการ แต่เธอก็ผ่านมันมาได้แทบจะทุกครั้ง ถึงแม้นต้องแลกด้วย กำลังทั้งแรงกายทั้งแรงใจ แต่เธอก็ไม่เคยมีแม้แต่สักครั้งที่จะยอมแพ้ ยิ่งผู้ป่วยที่เธอต้องดูแลเป็นคนคนนี้คนที่เธอประคองกอดอยู่ด้วยแล้ว คงไม่มีเสียละที่เธอจะถอดใจ และจะคอยดูแลแบบประคับประคองให้ร่างกายของเจ้าหล่อนให้เป็นปกติอีกครั้งให้จงได้ ความมาดหมายผุดผายขึ้นมาในหัวใจพยาบาลสาวอย่างมุ่งมั่น <laughs> ก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าวันยอมแพ้ ยอมทำตามทุกอย่างที่คุณปีต้องการเลยแล้วกันนะคะ วันจะเข้ารับการผ่าตัดกระดูกอีกครั้งอย่างที่คุณต้องการ เพราะ วันเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณปีค่ะ วันเชื่อว่าวันจะกลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง ด้วยการดูแลจากพยาบาลคนนี้อย่างแน่นอน และอีกอย่างที่วันมีหัวใจเข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยความรักขึ้นมาอีกครั้ง ก็เป็นเพราะวันมีคุณปีที่คอยเป็นพยาบาลหัวใจนี่แหละค่ะ วันถึงมีความสุขอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ดวงตาคู่งามพิงพรายระยับไหว มองคนตรงหน้าอย่างสุดแสนรักยิ่ง คุณปีจ๋า วันขอบคุณ ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ช่วยให้ผู้หญิงที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างวัน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย รวมถึงด้านจิตใจ ให้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ต่อนนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของวัน วันจะไม่มีวันหวาดกลัวต่อสิ่งใดๆอีกต่อไปแล้ว วันพร้อมที่จะสู้และจะก้าวผ่านปัญหาหลายๆอย่างที่จะผ่านเข้ามา ตราบใดที่วันมีคุณปีเป็นพยาบาลหัวใจอยู่อย่างนี้ค่ะ อยู่กับวัน และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างนี้ตลอดไป นะคะ คุณปีจ๋า ดวงตาคู่งาม ช้อนขึ้นสบประสาน ฉาบฉายแววแห่งความจริงใจ หวังย้ำให้อีกคนใต้ร่าง เห็นด้วยกับคำพูดของเธอนั้น นะคะ นะคะ คุณปี นะ คุณปีอยู่อย่างนี้กับวันตลอดไปนะคะ พอวันผ่าตัดร่างกายแข็งแรงดีแล้ว เราจะมีเบบีกันนะคะ ครอบครัวเล็กๆของเราจะได้เติมเต็มเสียที นะ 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 คุณปีนะ <laughs> ค่ะ คุณวัน ปี ยินดีมากเลยค่ะ ถึงคุณวันไม่ขอปี ปีก็จะอยู่กับคุณวันตลอดไปค่ะ ปีสัญญา ปีจะอยู่เป็นพยาบาลหัวใจของคุณวันตลอด ไม่หลีกหนีไปไหน ไม่ว่าปัญหาใดๆมันจะเกิดขึ้น เราจะร่วมฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ คุณวัน เสียงใสหวานดุจระฆังแก้ว ตอบรับคำขอนั้นอย่างเต็มใจ ด้วยปีใหม่รู้สึกรักและเป็นที่รัก คนของหัวใจมากมายเหลือคณา ชีวิตพยาบาลที่เธอเคยใช้ในการดูแลผู้ป่วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยมีเลยสักครั้งที่ปีใหม่จะรู้สึกมีความสุขได้มากมายเท่านี้มาก่อน และต่อนนี้ไป ปีใหม่เชื่อว่าชีวิตพยาบาลอย่างเธอ จะไม่พบพานกับความทุกข์ใดๆอีกต่อไปแล้ว เมื่อมีคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่ชีวิตอยู่เคียงข้างกับเธออย่างนี้ตลอดไป ตลอดระยะเวลาที่เธอได้เข้ามาอยู่ในวิชาชีพนี้ ปีใหม่ถูกสอนถูกบ่มเพาะให้มีจิตใจแห่งการดูแลผู้อื่นเสมอ สถาบันที่ทรงคุณค่า คณาจารย์ที่มากล้นไปด้วยความสามารถ แม้แต่ตัวผู้ป่วยเองก็ตาม บุคคลเหล่านั้นหล่อหลอมให้เธอเต็มใจ อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อทำหน้าที่พยาบาลจริงๆ และปีใหม่เต็มใจอย่างแรงที่จะปฏิบัติทำหน้าที่นั้น ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง โดยมีหัวใจที่สุดแสนจะบริสุทธิ์เป็นตัวนำทาง ดุจเช่นเพลงมาร์ชที่เธอได้ท่องจนขึ้นใจ เมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษาพยาบาล อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดังฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจถวิล ใช้คุณค่ากรุณาไว้อาจิน ดังวารินจากฟากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเหล่านักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ให้ได้พ้นทรมาน แม้นโรคร้าย จะคลายพิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย